สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากบ้านโคกนาโกอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว สี่แถว จานคู่ ลูกปืนแบบเดินตามนะคะ สี่แถวจานคู่ลูกปืนแบบเดินตามนะคะ ตัวนี้นะคะ มาซื้อถึงร้านเลยค่ะ มาซื้อถึงร้านเลยนะคะ ตัวนี้ คุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวสี่แถวจานคู่เดินตามนะคะ อาคานนะคะคานนี้มีความกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ความกว้างหนึ่งเมตร จานนะคะ เป็นจานแหวก จานแหวกนี้เป็นจานสิบสองนิ้วนะคะ มีลูกปืนอยู่ในนี้ขาหนึ่งสี่ตลับนะคะ สี่ตลับนะคะ ระยะห่างของร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเซน เราสามารถปรับได้นะคะ ปรับเป็นยี่สิบก็ได้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ ถัง ใส่ข้าวได้ประมาณสิบกิโลนะคะ ในถังนี้จะเป็นจานหยอดเป็นดำเป็นกอกอนะคะ ตัวนี้แล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยให้ลูกค้านะคะ ถอดเปลี่ยนได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบตัวไหนก็ถอดเปลี่ยนเรานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือกงจักรนะคะ เป็นตัวทำงานปรับปรับนะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ เป็นตัวทำงาน ตัวนี้ขากบนะคะ ขากบก็แข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ลูกค้ามาซื้อถึงร้านเลยนะคะ ถึงร้านเลย บ้านโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะส่งทางไปรษณีย์ส่งอ่าจังหวัด อ่าจังหวัดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้โอ้จังหวัดโคราชค่ะ อยู่โคราชนะคะ ตัวนี้ส่งทางไปรษณีย์ แต่ตัวนี้มาซื้อถึงร้านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าอ่าบ้านโคกนาโกอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรมากนะคะ ที่ไว้วางใจอ่ามาซื้อเครื่องหยอดข้าวสี่แถวจานคู่ นะคะ ลูกปืนเดินตามนะคะ ตัวนี้คนของของรถไถเดินตามนะคะ มาซื้อถึงที่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ อ่ามีสินค้านะคะไว้เต็มโกดังไว้ให้ไว้ให้ สต็อกไว้นะคะ อ่ามาถึงปุ๊บก็สามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าสนใจก็ทักมานะคะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ สวัสดีค่ะ